เหตุแห่งการบรรลุธรรมได้ไวห้าประการไหนใครอยากบรรลุธรรมไวๆบ้างหนึ่งมีศรัทธาคำว่าศรัทธาก็คือความเชื่อมีอาพาธน้อย อาพาธแปลว่าอะไรป่วย ไม่ใช่ป่วยมากนะป่วยน้อยต้องให้ป่วยน้อยๆสามไม่โอ้อวดไม่มีมารยาทำตนให้เปิดเผยตามความเป็นจริงอ่าก็คือไม่ใช่เป็นคนขี้โม้ขี้คุย อ่าไม่เจ้าเล่ห์เพทุบายนั่นแหละเป็นคนซื่อคนตรง อ่าไปฟังพ่อครูพูดผู้จะบรรลุธรรมได้จะต้องมีเป็นจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาตญาณสัญชาติแห่งคนตรงข้อสี่ ปารภความเพียร ปารภแปลว่าอะไรพยายามเนาะปารภคือคิดหาวิธีปารภคือความตั้งใจความ พยายามที่จะ กระทำความเพียรก็คือการกระทำให้ต่อเนื่องข้อห้ามีปัญญา เออนี่สำคัญนะมีปัญญาจะมีปัญญาได้ยังไง เหตุแห่งการมีปัญญาหนึ่งจะต้องหาครูบาอาจารย์มีสัตบุรุษ แล้วก็ต้องฟังฟังธรรมของสัตบุรุษนั้นเออมันเข้าไปหาเข้าไปฟังแล้วก็ถือศีลมันมีตั้งแปดข้อนะ เหตุแห่งปัญญานะ